เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ เรามีพระวจนะจริงๆมีใครในห้องนี้บ้างคะหรือว่าแม้กระทั่งที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะที่ ด้วยพระวจนะที่เราได้รับไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากขนาดไหนชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนที่จะเชื่อพระเจ้าบ้าง ตัวหญิงเปลี่ยนแน่นอนนะคะพระวจนะของพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงเราถึงแม้ว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นไปแบบทีละเล็กทีละน้อยจนตัวเราก็อาจจะไม่ทันสังเกตแต่หญิงเชื่อว่าคนที่เคยเห็นเราสมัยก่อนเขาบอกได้แน่ๆว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเราไม่เหมือนเดิมและนั่นเป็นเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงมากๆเลยก็คือพระองค์ต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามธรรมชาติของเราข้างใน ธรรมชาติที่แท้จริงของเราก็คือธรรมชาติแห่งความรัก ความรักหญิงบอกไปเรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องดำเนินยังไงบ้างใน1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ9แต่บางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน บางครั้งเราหลงหลงลืมลืมที่จะเดินในความรักบางครั้งการอดทนนานเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก น่าอัศจรรย์ใจที่พระเจ้าให้เรื่องอดทนนานมาเป็นคำแรกที่จะเป็นคำนิยามของความรักเพราะว่าบางครั้งเราอดทนไม่ไหวจริงๆบางครั้งคำพูดของคนบางคนพูดหลายๆครั้งแล้วเราโมโหแต่เคยไหมคะบางครั้งบางคนพูดแค่คำเดียวจู่ๆอารมณ์เราขึ้นเฉยเลย และบางครั้งเรามานั่งพิจารณาดูว่าทำไม เขาพูดแค่คำเดียวเองอารมณ์เรามันเหวี่ยงได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราเองยังมีเนื้อหนังที่ยังมีความบาปอยู่ในนี้สมองของเรายังเต็มไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้ตรงตามเส้นทางของพระเจ้าไม่ได้ตรงตามคำสอนของพระองค์และวิธีแก้ที่จะทำให้เราอดทนได้นานขึ้นคือการที่เราจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเมื่อเรานึกถึงแต่ละคนหรือเมื่อเราใช้ชีวิตกับคนบางคนเราต้องทำยังไงกับเขา ในหนังสือ1ทิโมธีบทที่2นะคะเปิดมาดูด้วยกันนะคะ1ทิโมธีบทที่2ตั้งแต่ข้อ1เลยนะคะ เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อใครคะ เพื่อคนทั้งปวง เราจะต้องอธิษฐานเพื่อคนทั้งปวงและเราจะต้องขอบคุณพระเจ้าเพื่อคนทั้งปวง หลายๆครั้งเราไปเน้นอยู่ที่ข้อ2ใช่ไหมคะเน้นว่าเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูงเพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขในทางธรรมและอย่างนอบน้อม และข้อ3บอกว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ดีและเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราผู้มีพระประสงค์ให้คนทั้งปวงรอดและให้รู้ความจริง แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะ ไปมุ่งเน้นแค่ว่าอธิษฐานเพื่อกษัตริย์และคนทั้งปวงซึ่งแน่นอนเราจำเป็นต้องทำเราควรทำเพื่อประโยชน์ของเราแต่ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์บอกข้อหนึ่งว่าให้เราอธิษฐานทูลขอเพื่อคนทั้งปวงและขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อคนทั้งปวง เราต้องมีใจที่ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รู้จักกับคนอื่นๆด้วย แน่นอนเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเขาเราทูลขอให้พระเจ้าช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาขอพระเจ้าอวยพระพรชีวิตของเขาแต่เราต้องขอบคุณที่เราได้รู้จักเขาและมีเขาในชีวิตด้วยเหมือนกันการขอบพระคุณเป็นมากกว่าการที่เราจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราจะได้รับ และเป็นมากกว่าการที่เราจะขอบคุณที่พระเจ้าอวยพรเขาหรือช่วยเหลือเขาแต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสรู้จัก เรามีเขาในชีวิต ถ้าเราไม่รู้จักขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเขาในชีวิตเลยสิ่งที่เราจะเหลืออยู่คือความขุ่นเคืองและมนุษย์เรานะคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะจดจำได้แต่เรื่องที่ไม่ค่อยน่ารักเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่ง อย่างสมมติตอนที่ หญิงกับพี่ชันชิตเป็นแฟนกันแค่เขาหันมาเราก็รู้สึกโอ้ยดีใจเขาหันมา <laughs> พอเขาหยิบน้ำให้แก้วหนึ่งโอ้ยดีใจเขาหยิบน้ำเวลาเขาป้อนอาหารคำแรกโอ้ยดีใจเขาป้อนอาหารแล้วเขาก็ทำดีให้มาเรื่อยๆแต่พอความคุ้นเคยมันมากขึ้น พอเราเดินออกจากประตูบ้านปรากฏว่าเรายังไม่ทันออกเขาเผลอปิดก่อนเราเริ่มเคืองแล้วเราเริ่มจำได้ว่า อ๋อฉันจะออกทำเป็นปิด พอเดินข้ามถนนเขาไม่มายืนขวางรถให้อ๋อหวังว่าฉันจะตายก่อนละสิคงหวังว่ารถมันจะพลาดในหัวของเราจะเริ่มจินตนาการอะไรที่ไม่ดีแล้วเราจะเริ่มคิดไปเองมากมาย และเราก็จะเริ่มรู้สึกรำคาญหงุดหงิดเพราะหัวของเรามันพยายามจะเก็บแต่ข้อมูลในแง่ลบ เปลี่ยนใหม่นะคะให้เราเป็นคนที่ ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอเมื่อเรานึกถึงใครโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะหงุดหงิดและรำคาญและบางครั้งรำคาญถึงขนาดที่หญิงเคยได้ยินนะคะคนอื่นหญิงไม่ได้เป็นแล้วก็คนใกล้ตัวไม่มีใครเป็นแต่เคยเห็นคนที่รำคาญแม้กระทั่งอีกคนหนึ่งหายใจอยู่ เฮ้ย รำคาญเสียงหายใจไปหายใจตรงอื่นไป มีด้วยเหมือนกันเพราะว่า มันเก็บแต่ความหงุดหงิดความขุ่นเคืองและจดจำแต่เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะจากเราไปสักทีเมื่อไหร่เขาจะ ไปจากจุดนี้ไม่ว่าจะข้ามจากวันนี้ไปสู่อีกวันหนึ่งหรือข้ามจากสถานที่นี้ไปอีกที่หนึ่งช่วยไปสักทีเรารู้สึกไม่ค่อยดีแต่พระเจ้าสอนให้เราขอบคุณ นึกถึงข้อดีเกี่ยวกับคนคนนั้นนี่คือวิธีที่เราจะเดินในความรักนี่คือวิธีที่เราจะสามารถเป็นลูกของพระเจ้านี่คือวิธีที่เราจะสามารถเป็นความสว่างให้กับคนในโลกนี้ได้คือเราจะต้องมีความสุขกับบุคคลที่อยู่รอบตัวเราอยู่เสมอขอบพระคุณพระเจ้า พี่ชานชิตสอนหลายครั้งให้เราขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามีขอบคุณสำหรับรองเท้าที่เรามีขอบคุณสำหรับนาฬิกาที่เรามีขอบคุณสำหรับรถยนต์ที่เรามีบ้านที่เรามีไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าหรือว่าบ้านที่ซื้อแล้วไม่ว่าจะไปอาศัยใครอยู่หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องรู้จักสำหรับขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เรามีแต่มากกว่านั้นเราต้องรู้จักขอบคุณคน มีไม่กี่ครั้งที่เราจะรำคาญรองเท้าคู่ที่เราใช้มา3ปี5ปี แต่ว่าคนที่เราอยู่ใกล้ บางครั้งเรารู้สึกไม่ค่อย สบายใจกับเขาหายใจไม่ค่อยโล่งเวลาเขาอยู่ใกล้ๆ เริ่มขอบคุณพระเจ้าเพื่อเขา เมื่อเราขอบคุณพระเจ้าเพื่อเขาและอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเขาในชีวิต คุณจะได้เห็นว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากคุณจะมีความสุขขึ้นเยอะ และคุณจะได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วเขาคือพระพร ที่เข้ามาในชีวิตของเรา การกระทำที่เรามีบางครั้งอาจจะ รู้สึกว่า ไม่เป็นที่น่าถูกใจเขานักแต่เขายังอุตส่าห์อดทนที่จะไม่พูดและไม่ระบาย เขายังพูดดีเกี่ยวกับเราหรืออย่างน้อยถ้าเขาไม่พูดดีเกี่ยวกับเราหรือพูดถึงเราเขาก็เลือกจะไม่พูดเลยนั่นคือการที่เขาไม่ทำร้ายเรา เราเลือกให้ สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งขอบคุณเขาทั้งลับหลังและต่อหน้าเมื่อเขาไม่อยู่ทำยังไงได้บ้างพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสามีของลูกขอบคุณที่เขาเข้ามาในชีวิตขอบคุณพระองค์มีคนอีกมากมายในโลกนี้ที่เขากำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่เขาจะร่วมชีวิตด้วยแต่ลูกมีคนคนหนึ่งที่เขา อย่างน้อยตอนนู้นเขาก็เห็นข้อดีเกี่ยวกับชีวิตของลูก และเขาก็เลือกที่จะแต่งงานกับลูกขอพระองค์สอนให้ลูกเป็นพระพรให้กับชีวิตของเขาด้วย วันก่อนเขาเคยรักลูกยังไงแล้วมันมีข้อดีอะไรเกี่ยวกับลูกขอทรงย้ำเตือนกับลูกเพื่อที่ลูกจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างดีให้กับเขาได้อีกขอบคุณพระเจ้าสำหรับลูกของลูก เขาเป็นเด็กที่ดีเขาคือของขวัญที่มาจากพระเจ้า และที่เขาอาจจะทำตัวไม่ตรงตามใจเราบางครั้งอาจจะเป็นเพราะเราขาดการสั่งสอนเขาบางครั้งเป็นเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวเอานิสัยต่างๆมาจากคนข้างนอกขอทรงโปรดสอนให้ลูกได้รู้ว่าลูกจะทำหน้าที่ยังไงเพื่อจะสอนและเลี้ยงดูเขาขึ้นมาจะดูแลเขายังไงดี พระองค์เต็มไปด้วยพระปัญญาสอนลูกให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โบสถ์เพื่อนที่บ้านหรือคนข้างนอกขอบคุณพระเจ้าที่ลูกยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์ลูกยังมีเพื่อนบ้านอยู่แม้ว่าเขาจะเอาลูกไปนินทาแม้ว่าเขาจะคอยตะโกนด่าแม้ว่าเขาจะพูดจาแบบที่หยิบข้อด้อยลูกมาพูดจะรู้สึกช้ำใจ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกยังมีเพื่อนบ้านอยู่ ขอพระองค์ทรงใช้ลูก ถ้าตอนนี้นึกข้อดีอะไรของเขาไม่ออกเลยขอบคุณพระเจ้าที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้และพระองค์รู้จักเขาดีและพระองค์รักเขาขอพระองค์ใช้ลูกไปประกาศกับเขานี่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ลูกจะนำเขาเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ลูกสามารถที่จะ ตักแกงไปแบ่งให้กับเขาได้หยิบยื่นความรักและความดีได้และเมื่อลูกทำในนามของพระองค์แม้ว่าเขาจะไม่น่ารักในสายตาลูกแม้ว่าในสายตาลูกเขาไม่คู่ควรจะได้รับแต่เขาคือดินที่ลูกจะได้หว่านและลูกทำในนามของพระองค์ และพระองค์จะทรงโปรดดูแลชีวิตของลูกพระองค์จะคอยที่จะจัดเตรียมให้กับชีวิตของลูกและพระองค์จะให้เมล็ดแห่งความดีที่ลูกหว่านลงไปในชีวิตของเขาได้เกิดผลและเติบโตขึ้นอีกมากมาย นั่นคือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ขอบคุณพระเจ้า คนจะทำให้เราหงุดหงิดไปเรื่อยๆแน่นอนอยู่แล้ว และอย่างที่หญิงเคยบอกหลายๆครั้งแล้ว บางครั้งถ้าให้เราเอาตัวเองไปก๊อปปี้ตัวเองมาอยู่กับตัวเองบางครั้งเราจะทนตัวเองไม่ได้ บางครั้งเราจะรู้สึกรำคาญตัวเองหญิงเคยคิดนะคะหลายๆครั้งว่าถ้าให้หญิงอยู่กับหญิงเองจะอยู่รอดกี่วัน บางครั้งก็ไม่น่าจะหลายวันนักนะคะเพราะว่าเราก็รำคาญตัวเราเองเหมือนกันเพียงแต่ว่าเนื่องจากเรามีตัวคนเดียวเราก็เลยมีน้ำจิตน้ำใจให้กับตัวเรามากหน่อยแต่อย่างไรก็ตามการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะเป็นพรให้กับคนเป็นอันมากดำเนินชีวิตให้เป็นความสว่างเราจะต้องดำเนินในความรักเราจะต้องทำตามที่ข้อแรกของความรักบอกเอาไว้คืออดทนนานและเราจะต้องทำตามที่ในหนังสือ1ทิโมธีบทที่2ข้อ2บอกเอาไว้คืออธิษฐานขอเพื่อคนทั้งปวงและขอบคุณพระเจ้าเพื่อเขา ถ้าเราทำอย่างนั้น เรากำลังรักษาปากของเราให้กล่าวแต่สิ่งดีเรากำลังรักษาใจของเราที่จะให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเมื่อเรามีหัวใจที่ถูกต้องและเรามีการดำเนินชีวิตในความรักความเชื่อของเราเกิดผลแน่นอนและไม่ต้องห่วงว่าคุณลืมอธิษฐานขอด้านใดให้กับชีวิตของตัวเองบ้างเมื่อเป็นลูกการจัดเตรียมมาเพียบพร้อมแน่นอน หญิงมีเงินที่จำกัดมีอยู่ไม่มากนะคะมีอยู่เพียงแค่จะสามารถดูแลลูกเพิ่มขึ้นได้อีกสักวัน2วัน5วันแต่เท่าที่มีหญิงพยายามที่จะให้เขาโดยที่เขาไม่ได้ขอ และเราล่ะมีพระเจ้าที่กระเป๋าของพระองค์ไม่จำกัด พระองค์อยากดูแลเราอยู่แล้วขอเพียงแค่เราเลือกดำเนินตามแบบอย่างของพระองค์เลือกดำเนินให้น่ารักอย่างที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์จะดูแลเราในทุกๆด้านคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะต้องขอของอะไรจากพระเจ้าบ้าง สิ่งที่พระเจ้ามีให้ดียิ่งกว่านั้นเยอะ เรเนียขออะไรจากหญิงคะ เวลาเขาหิวเขาขอมาม่าห่อละกี่บาทนะพี่ชันชิด4 บาทหรือ5 บาท7 บาทเขาขอแค่นั้นแต่สิ่งที่เขาได้ หญิงเลือกที่จะไม่ให้มาม่า7 บาทกับเขาหญิงให้8 บาทไม่ใช่ <laughs> หญิงพา <laughs> ต้นยางก็แพงขึ้นไม่ใช่หญิงจะพาเขาไปกินอาหารที่มันเป็นอาหารจริงๆอาหารดีๆตามกำลังที่เรามีให้ถ้าเราเลือกเดินในทางของพระเจ้าการจัดเตรียมของพระองค์มาแน่นอน และถ้าวันนี้สิ่งที่คุณใช้ความเชื่ออยู่มันยังไม่ได้เข้ามา1สำรวจก่อนว่าเราเดินในความรักไหม2ดูซิว่า เราเองใช้ความเชื่อในด้านนั้นๆหรือเปล่าถ้าใช้แล้วตอนนี้มันยังไม่มาบางครั้งมันกำลังอยู่ในเส้นทางมันกำลังอยู่ในระหว่างทางให้ขอบคุณพระเจ้าและชื่นชมยินดีไปได้เลยพระเจ้าไม่หลงลืมถ้าพระองค์ดูแลแม้กระทั่งจำนวนเส้นผมของเราด้านอื่นๆพระองค์ดูแลแน่นอนพระองค์ไม่ลืมว่าคุณต้องการอะไรพระองค์ไม่ลืมว่าคุณอยากได้อะไรพระองค์ไม่ลืมว่าคุณชอบอะไรและพระองค์รู้ดีว่าแต่ละอย่างสิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งไหนและพระองค์จะนำเข้ามาและถ้าเรารู้จักขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรามีและขอบคุณพระองค์สำหรับคนที่เราอยู่ใกล้พระองค์จะดูแลเราและพระองค์จะให้คนที่อยู่ใกล้เราเขาขอบคุณพระองค์ที่มีเราในชีวิตและพระองค์จะใช้เขาให้เป็นช่องทางที่พระองค์จะนำพระพรมาถึงเราด้วยเช่นเดียวกันและเราก็จะเป็นช่องทางนั้นที่จะเป็นพรให้กับเขาด้วยทั้งหมดเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเราให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างที่ดีที่พระองค์ทรงโปรดวางไว้ให้กับเรานั่นคือตัวพระองค์เองพระองค์ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงให้ธรรมชาติแห่งความรักได้เข้ามาปลูกฝังอยู่ในเราแล้วและขอบคุณที่พระองค์ให้พระวจนะของพระองค์รวมกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาสั่งสอนและกระตุ้นเตือนให้เราได้รู้ว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตตามเส้นทางใหม่ตามธรรมชาติใหม่ขอบคุณที่พระองค์ประทานพระวจนะของพระองค์ให้เป็นความสว่างแก่เท้าของเราให้เป็นอาหารให้กับเราและเป็นยาให้กับเราช่วยให้เราได้รู้ว่าเราสามารถที่จะมีพละกำลังและดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ได้และเมื่อเราดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ไม่เพียงแค่เราเท่านั้นที่จะได้รับพระพรอย่างมากมายแต่พระองค์จะเป็นผู้ที่ได้รับการถวายพระเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดย้ำเตือนกับเราอยู่เสมอที่เราได้รับพระพรมากเหลือเกินที่เรามีคนอยู่รอบตัวเราไม่ว่าเขาจะเป็นครอบครัวของเราเป็นเพื่อนของเราเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับเราเป็นคนแปลกหน้าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอพระองค์สอนเราที่จะให้ปากของเราเต็มไปด้วยคำขอบพระคุณเพื่อเขาอยู่เสมอ ขอบคุณที่พระองค์ทรงนำเขาเข้ามาในชีวิตเรา และขอบคุณที่พระองค์ทรงรู้จักเขาดี และพระองค์ใช้เราเป็นพรให้กับชีวิตของเขาด้วย ขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดให้ชีวิตของเราสามารถที่จะแตะต้องคนอีกมากมายได้ ด้วยความรักของพระองค์ ด้วยความดีของพระองค์ และลูกรู้ว่าเมื่อเราขอบคุณพระองค์สำหรับเขาทั้งหลาย พระองค์ก็สามารถที่จะนำถ้อยคำที่เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ไปทำงานในชีวิตของเขา อวยพระพรชีวิตเขา นำทางเขา และสามารถที่จะช่วยให้เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ที่จะได้สรรเสริญพระองค์ร่วมกันกับเราด้วยเช่นเดียวกัน ลูกขอบคุณพระองค์และขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน